พาไปดูที่สหรัฐอเมริกานะคะมีเหตุกราดยิงกันอีกแล้วค่ะครั้งนี้เกิดขึ้นกลางร้านขายปืนเลยนะคะย่านชานเมืองในเมืองนิวออร์ลีนนะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยค่ะ เกิดเหตุกราดยิงกันที่ร้านขายปืนในย่านชานเมืองของเมืองนิวออร์ลีนส์ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง3คนบาดเจ็บอีก2คนนะคะ เบื้องต้นมีรายงานว่าที่เกิดเหตุเป็นร้านขายปืนชื่อว่า Jefferson Gun Outlet ในชุมชนเมเทรีเมืองนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนา ขณะนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังสอบสวนสาเหตุที่มาที่ไปโดยนายโจเซฟโลบินโตนายอำเภอของเมืองก็บอกว่าพบหนึ่งในมือปืนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุรวมถึงเหยื่ออีก2คนด้วย มีรายงานว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมีการเปิดฉากยิงตอบโต้กันไปมาดังนั้นจึงมีมือปืนหลายคนที่เป็นลูกค้าพนักงานของร้านที่เกิดเหตุล่าสุดทราบว่ามีผู้ถูกยิงอีก2คนอาการดีขึ้นแล้วและคาดว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บนะคะ สำหรับชุมชน เมเทรีนั้นอยู่ใกล้กับย่านของชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงของเมืองนิวออร์ลีนส์อยู่ห่างออกไปประมาณ8กิโลเมตรนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ2คนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ